กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อหญิงหัวหน้าผีอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ ผมยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นถูกเลขว่าซั่นครับโอ้แน่นอนครับท่านผู้ชมเนาะ เสียอย่างเดียวครับบ่าวแอมเราทงบ่ได้มาติดตามไปฝาก FC ครับ งวดวันที่16ธันวานี้บ่พลาดละครับท่านผู้ชมเนาะ เกี่ยวเข้าขึ้นเล่าเรียบร้อยครับ ผีได้ครับบัดนี้ปรากฏตัวให้เห็นครับบ่ผิดหวังอีกครับท่านผู้ชมเนาะ คุณพ่อหัวหน้าผีของเฮาครับ ผีผู้ชายร่างใหญ่สูงดำครับอยู่กลางทุ่งนาครับ มายืนเบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นบ่เคยเห็นรถเกี่ยวข้าวใหญ่รถอุ้มล่ะครับท่านผู้ชมมายืนอุ้มเด็กน้อยเบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับท่านผู้ชม แต่ที่สำคัญนี่บอกเลขพ่อหญิงสองตัวอีกจ้าๆครับท่านผู้ชมสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ พ่อหญิงหัวหน้าผีหรือว่าคุณพ่อเสือลายครับยืนถ่ายอยู่ข้างบ้านนี่แหละครับท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าวกันครับว่าผีสิมาบอกตัวใดครับ กับสวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดีคร
ครับสวัสดีคั
สวัสดี
บ
รับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อยังสวัสดีค่ะ
คุณพ่อหัวหน้าผีครับ FC ก็ยังจึงกึงคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชมพุ่น ใส่เสื้อลายกู้เลยครับ เว้าสู่ฟังนะครับคุณพ่อเป็นแนวใดกว่าครับเรื่องเล่าว คือเฮี้ยนแท้
โอ้ยผีไห้ผีหน้า
ครับ
มา ดำคึมลืมคึมลืมมา เพิ่นมาเบิ่งรถเกี่ยว
ครับ
เพิ่นว่าโอ้ยมันบ่เคยเห็นรถเกี่ยวเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นว่า รถคือคันใหญ่เพิ่นว่านะแนวสมัยโบราณเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะ
ครับผม
ผีไห้ผีหน้าก็ดีเพิ่นว่าโอ้เอารถใหญ่ตัวมาเกี่ยวข้าว
ครับผม
มันทั้ง
เล่น เล่นรถใหญ่เลยบ่พ่อหญิง
เล่นรถใหญ่เลยรถอุ้มนะสมัยซุมื้อเขามีรถอุ้ม
ป๊าด ครับผม
เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็พากันเฮมาเบิ่งนะ
ครับผม
เจ้าที่ไร่ที่นาล่ะเพิ่นมาเป็นกลุ่มเพิ่นมานะ
ครับผม
ผีไร่ผีนาเว้าง่ายๆผีตาแหกผีสางข้างไร่ตาเฮานี่ล่ะ
ครับผีนาผีตาแหกเฮานี่เนาะ อืมผีสางข้างร้ายนี่ ครับ
เพิ่นมาเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งรถเกี่ยวนี่ล่ะเพิ่นว่าโอ้เพิ่นว่า
ครับผม
ความเห็นรถเกี่ยวรถหยังนี่ล่ะเพิ่นว่านะ
ครับผม
ในความผันนะ
ครับ
พากันเฮมาเบิ่งติล่ะอุ้มเล็กเด็กแดงมาเบิ่งรถเกี่ยว
โอ้เป็นหมู่บ้านผีเลยบ่นี่ครับ
<laughs> อยู่บ้านผีเลยหมู่บ้านผี
ผีอันไร่ผีนานี่บ่มีการไปผุดไปเกิดบ่ครับพ่อหยัง
<laughs> บ่ไปเกิดได้เพิ่นประจำอยู่ที่ไร่ที่นาเลย
ไปเกิดบ่ได้เลย
บ่
โอ
ประจำ
้ ครับผม
ก็ยามพอตาแหกว่าง่ายๆนะ
ครับพ่อตาแหกอืม
ยามปู่ตาแหกเพิ่นก็อยู่ในพุ่นละ ในโกนไม้โกนหยังอยู่หน้านี่ละ
ครับ
กงไม้ก็มีอยู่เพิ่นรักสมรักษาเจ้าไร่เจ้านาอยู่หั่นนะ
ครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หั่นละ
ครับ
ยามฮอดปีฮอดอันนั้นยามมันเฮาก็ไปเลี้ยงเพิ่นนะ
อืมครับ
เราให้ไก่โตไปเลี้ยงเพิ่นซุปีนั่นละ
ครับ ได้เลี้ยงเหล้าเพิ่นอยู่บ่ครับปีนี้
เลี้ยงอยู่เลี้ยงเหล่าให้ไก่โตซุปีสินพื้นแพว่านี่ละ
อื
ฮีตโบราณนะ
ม ครับๆๆๆแนวใดต่อล่ะครับพ่อหยังบาดนี้
มื้อนี้เพิ่นก็มาเพิ่นว่าโอ้ย แต่ลำน้อยเพิ่นว่าโอ้สิบอกเลขบอกเบอร์แล้วลูกสิบอกเลขเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ครับครับครับ บอกตัวไหนครับพ่อหยังครับ
เพิ่นว่า52เพิ่นว่า
52
แม่น
ปาดโธ่
52 25นี่ละอยู่นำกันนี่ละ
5225วนอยู่นี่ล่ะ
<laughs> วนอยู่นี่
ผีตาแหกผู้ชายหรือผีตาแหกผู้หญิงล่ะครับบอกนี่ครับ
อันนั้นตัวนี้ผู้ชาย
ผู้ชาย
แม่น
ครับผม เป็นลักษณะใดครับพ่อหยังผีตาแหกนี่ครับ
ผีตาแหกก็คือเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นประจำอยู่ถิ่นนั่นล่ะ
อืมเอออ้าวครับๆอ้าว
ในไร่ในนานะ
แม่นๆๆครับผมแม่นๆครับ
ประจำที่อยู่หั่นล่ะ
ประจำที่อยู่นี่เนาะ
เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำให้เต้าเนี่ยนะ
อืมได้เข้าหลายบ่พ่อหยังครับ
รักสมรัก ได้หลายตันอยู่
โอ้ได้หลายตันอยู่ครับแน่นอนครับหน้าหลายครับท่านผู้ชมหน้าหลายเด้พ่อหยังนี่ที่สำคัญนี่ก็โสดอีกซ้ำขายข้าวแหล้วเนาะพ่อหยังเนาะซื้อเลขเนาะ
เอาให้เขานะ
<laughs> ขายข้าวซื้อเลขเลยล่ะคุณพ่อหัวหน้าผีของเราครับ
<laughs> วันหนึ่งก็ได้อยู่ได้บ่หลายปานใดดอก
ได้ตัวใดอีกครับพ่อหยัง
วันหนึ่งก็ได้91
91โอ้เสียดายหลายครับนี่ล่ะบ่าวแอมเลาะทุ่งบ่ได้มาติดตามเป็น
<laughs> ซื้อตรงๆเลยบ่ได้กลับซ้ำงวดวันหนึ่ง
บ่ วีกว่างหันบ่าวแอมเลาะทุ่ง FC ถามหาคุณพ่อหัวหน้าผีอยู่แต่บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่บ่ได้มาครับติดภารกิจเนาะครับเนาะ
<laughs> แม่น
ก็ขอโทษขออภัยครับนี่ล่ะคันถ้าบ่ได้มานี่91จังๆเลยข้อยว่างวดนี้25จังๆเนาะครับพ่อหยัง
แม่นแม่น
25หรือ52ก็ครับ
52
โอ้ 52ครับครับครับ52เด้อครับ
แม่น
FC เดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขายข้าวครับพุ่นน่ะเสือลายคือเก่าล่ะครับพู้นจึงกึงครับโอ้บักมี่เอาไปสูบเด้อพ่อหยังพุ่นน่ะบักมี่
อ๋อบักมีหลายโพดบักมีสิเอาไปซุบแล้ว
อืมพุ่นบักมี่พ่อหยังพุ่น
<laughs> ผู้ใดอยากก็เอาบักมีหลายโพด
ผู้ใดอยากก็มาเอาเนาะ
<laughs> แม่น
อืมคันถ้าแม่นผู้สาวนี่แฮ่งให้เอาเท่าใดก็ได้นะเนาะพ่อหยังเนาะ
โอ้ยให้เลย
<laughs> ให้เลยแหล้วเนาะครับเนาะสุดยอดครับท่านผู้ชมเอ้าลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่กับพ่อหยิงลองเบิ่งครับท่านผู้ชมคุณพ่อหยิงสุดหล่อของเราครับพระเอกใหญ่ครับท่านผู้ชมครับมีหยังอีกครับพ่อหยิง3ตัวเป็นจั่งใดครับ
<laughs> สามตัวบ่ทันเข้าเกี่ยว
บ่ทันเกี่ยวเลย3 ตัวมีแต่2ตัวครับ
แม่น
FC ครับผมครับขอบพระคุณครับพ่อหยิงขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อหญิง
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่อหยิงครับเป็นเลข2ตัวครับ5252 52หรือว่า25ก็ได้ครับ FC เนาะก็กลับหน้ากลับหลังกันครับท่านผู้ชมงวดวันที่16ธันวาคมพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อหยิงสุดหล่อครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมโลทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถืกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ